ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวสิข้านเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิข้านก็มาวัดไพพัฒนาครับพี่น้องเนาะมาวัดหลวงปู่สวง มากับน้องแน่นหรืออำพลสแนลวิถีชาวบ้านมื้อนี้ก็สิมาขอโชคลาภครับพี่น้องเนาะ ครับเจ้าแม่ตะเคียนครับพี่น้องเดี๋ยวเฮารอเบิ่งรอเอาด้วยกัน ว่าน้องแน่นให้จับ เลขเด็ดหรือมาขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนใดตัวใดครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
ยังไงวันนี้เรามาถึงของแท้เลยครับนี่วัด ครับวัดหลวงปู่สวงอยู่ของแท้ไม่ใช่ของปลอมครับของแท้เลย นะครับนี่คือของแท้นะครับ เนี่ยร่างที่อันไร้วิญญาณของหลวงปู่อยู่ตรงนี้สรีระอันที่ไร้วิญญาณอยู่ตรงนี้บารมีก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ก็สรีระสังขารหลวงปู่สวงนะครับก็จะอยู่บนวิหารนะครับเชื่อกันว่าถ้าใครได้ลอดใต้โลง ซึ่งเป็น ที่ ร่าง ของหลวงปู่นะครับใต้โลงท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก
หมดโรคหมดภัยเนาะ
หมดโรคหมดภัย
เอาไปเอาโชคลาภ นำเจ้าแม่ตะเคียนครับพี่น้องเนาะ
เขียนที่ยังไง หรือว่าทางโค้งหรือทาง
สาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภนำ เจ้าแม่ตะเคียน โอ้ วัดยังก็ทัด
วัดไพรพัฒนา
วัดไพพัฒนา โอ้ร้านเจ้าแม่ตะเคียนทองครับวัดวัดไพพัฒนา ครับพี่น้องเนาะของวัดหลวงปู่สวง
น่าจะมีความเชื่อว่าถ้าใครได้ปะแป้งแต่งหน้าให้แม่ตะเคียนก็จะมีโชคลาภ ก็สังเกตที่หุ่นแม่ตะเคียนทุกนางเลยจะมีการแต่งหน้าทาปาก
โอ้เป็นแตงหนาท่าปาก จะได้ขอโชคลาภ
ครับ
อันนั้นไปจุดธูปรวมปิงปองมันก็เขย่าเซียมซี่
ใช่
จุดธูปบอกกล่าว เจ้าแม่ตะเคียนเพื่อขอโชคลาภครับพี่น้องเนาะ
ให้น้องแนนเขย่าเซียมซีให้ปู่จับปิงปอง
สาธุ
ครับปู่
ได้เลยลูกได้เลย
อ่ะเขย่าเลยจุดธูปก่อน
ไม่เป็นไรลูกเขาจุดไว้ให้เราแล้ว
เดี๋ยว
จุดธูปหนึ่งดอกตั้งนะโมสามจบ เพื่ออธิษฐานเนาะ
จุดธูปดอกนึง จุดธูปดอกนึง อ่ามีไม้ขีด ตรงนี้ อธิษฐานเอาโดนๆมาหา
ขอโชคลาภนำเด้อเจ้าแม่ตะเคียน
เดี๋ยวให้ปู่เดินรอบดูก่อนนะ
ครับ
แล้วปู่จะมาจับปิงปองให้
ครับผม เดี๋ยวปู่
ให้ปู่จับปิงปอง
ครับ
ปู่เทพสิยัง เป็นต้นตะเคียนใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่แน่
โอ้ ได้โชคแล้วก็มาแก้บน น้องแนนว่าครับพี่น้องเนาะ
เอ่อเห็นมันเขียนว่าเป็นแม่ตะเคียนทอง ตัวเลขนี่จะจะเลข ตัวเดียวสามมา
อุ้ย
เอา
สามใหม่แล้วเจ็บแน่
ออกก็เดียวสามเลยวะสองบ่
สามใหม่เลี่ยงเลย
บ่แม่นจ้ะอันนั้นบ่แม่น
วันนั้นแม่นบ่
โอ้
เอาหยิบใส่ในเร็ว ซื้อเลขบ่
เลขจางบ่แม่น
เออลองเอาตัวนี้ก็ได้เลขกลางได้
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภนำขอเลขขอเบอร์ ตรงๆเด้อมื้อนี้
เอาสามใหม่เลยเอาสามใหม่เลยตรงนั้นไปคนละทางเลยนะ
เนาะ
แต่ว่าเลขมีสองตัวเลยนะ
เอาสามใหม่ เอาเอาขึ้นมาเบิ่ง
สามไม้สองตัวบ่
ตัวละสองหมื่น ขอเป็นเลข
เป็นเป็นเลขแบบไหน
เป็นแบบบ่มีตัวเลข
ที่
อืม
อาจารย์กระจับปิงปองเอาน้องแน่น
เอาตรงนั้นจับปิงปองเอา เลขบ่มีเลยบ่ตรงนั้น
เป็นตัวเลขล่างๆต่างๆเหมือนถ้าเราจะมองก็มองไม่เห็น เป็นแบบนี้นะ
อืมแสดงว่าใช้นาน
เลขสองตัวตัวน่ะ
แม่แต่ละตัวยังค่ะเนี่ย ไม่มีตัวเลข
โอ้ไม่ชัดแล้ว
ไม่ไม่ชัดเรา
ไม่ชัดสั้นก็ล่วงปิงปองกันเลย
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขไม้มีตัวเลขอะไร
โอ้
เพิ่นให้เลขหลายแล้ว บัดนี้คนถือก็เลยหลงซื้อใหม่มาให้ เออน่ะเอาตัวที่โดดโดดมานั่นล่ะลูก
เกิดมาบ่มีเลข
บ่มีเลขเลย
มันไม่เลยอีก <laughs> อ่าปังปังเด้อ
ล่วงสามลูกเลย
อ่ะเอาต้นหล่นมาน่ะลูก
เอาล่วงล่วงล่วง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม ศูนย์สามครับพี่น้อง
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเนาะ ศูนย์สาม
อืมได้เซียมซี่แต่ล่วงจากลูกโอ้
ศูนย์สาม
เอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยเนาะ
เห็นว่าเพราะว่าเลขน่าจะฮอดเลขศูนย์น่าน่าจะฮอดเลขเก่าๆนะคิดว่า
โอ้
แม่นแต่นี่
สั่นน้องแน่ลองเขย่าเซียมซี่จากใหม่เบิ่งใหม่เดียว
ลอยตัว
หาเพิ่นให้เอาได้มาหอดแล้วเอาเขย่าเลย ส่วนปิงปองนี้จับลูกเดียวได้ศูนย์สามนะครับ
ลูกพี่ ลง
ให้น้องแนนเขย่าเซียมซีเพราะว่ามีเลขสองหลัก เอาใหม่นั่นเลยน้องแนนได้เลขตัวไหน
บ่แม่นหนึ่งหนึ่งบ่ หนึ่งสามบ่
อืม
หนึ่งสามบ่
รอนะครับเพราะตัวเลขมันล่าง
เลขตัวใดปู
บ่ฮู้คือกัน
อืม
บ่ได้
เหมือนเพิ่นให้แค่นี้บ่จะพอ
ลองเขย่าใหม่ใหม่เบิ่งเอาอีกจักใหม่หนึ่ง
เพราะว่า ทำไมนี่บ่ได้ขึ้นหยุดแล้วเพราะว่า
เออก็หยุดแล้ว
เออ
ก็ได้ศูนย์สามตัวเดียว
สองศูนย์
เลขไม่ค่อยชัด
สองศูนย์ตัวเดียว
เลขสองศูนย์
สองศูนย์
โอ้
อ๋อ
สองศูนย์
สองศูนย์นะครับท่านผู้ชมเซียมซีเขย่าได้สองศูนย์ส่วนปิงปองได้ศูนย์สามลูก
สองศูนย์
เอาพ่อ
เดียวเม็ดเดียว
กระซ้ำเพิ่นตัดไห้เลขศูนย์เลยสองศูนย์สามสามศูนย์สองศูนย์สามสองก็ได้
เออ ได้ศูนย์ทั้งสองสองอย่าง
อืม
ปิงปองกับตัวนี้เออ
จ้ะ
ถือว่าได้เลขสะเลขอยู่
ก็คือ
เลขอยู่กระท่อมละสังขารเมืองไทย
ปิงปองเม็ดเดียวเลยศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เซียมซีได้สองศูนย์นะครับ อ่ะโอเค
อ่ะ โอเค
ขึ้นไปไหว้หลวงปู่บ่ปู่
บอเป็นหยัง
ดูวิหาร
ปฏิละ
ไปที่ละปู่ไป
เอฟ ซี
ได้ผ่อนรถ
ครับพี่น้องเนาะก็มาที่วัดไผ่พัฒนาครับพี่น้องของหลวงปู่สวงวันนี้น้องแน่นก็มาจกลูกปิงปองให้ครับพี่น้องเนาะศูนย์สามส่วนเลขซัมซี่น้องแน่นจับให้ก็ได้สองศูนย์ครับพี่น้องเนาะสรุปแล้วตัวเลขอยู่นี่ก็ศูนย์สามกับสองศูนย์เด้อพี่น้องของน้องแน่นจับให้มือนี้ครับพี่น้องเนาะเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้องเนาะเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทอง วัดไผ่พัฒนาครับพี่น้องเนาะผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมบ่าวสิงคานเนาะผมเองขอสวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ